พี่ครับทำอะไรอยู่ครับ
ดูข่าวเลยครับแม่จะคลอดลูกแต่ติดในแท็กซี่
ตายตายพี่ว่าผมหิวข้าวทำกับข้าวหน่อยได้ไหมครับ
อยากแดกก็ทำเองครับ
ผมอยากกินโจ๊กไข่ขาวแบบพี่นุชนะครับร้านวิวแล้วนะครับ
คนดูแลคนเลย
ใช่ครับ
โอเคงั้นทำให้ดูจริงๆแล้วมันเป็นสูตรพิฆาตที่พี่ทำมานานมากแล้วนะครับแต่ว่านี่เราพิเศษให้เพราะว่าจะเป็นโจ๊กไข่ขาวบวกกับอกไก่ผัดหนำเลี๊ยบครับ
เฮ้ยยาของดี
เป็นอาหารลีนครับคุณจำตอนที่ผมผอมๆได้ไหมครับเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วภาพนี้เลยครับภาพนี้เลยครับเมื่อ6 ปีที่แล้วครับนี่ไงครับบอก six pack is made in the kitchen
6 ปีแล้วแต่ลีลายังเหมือนเดิมหาเรื่องตกงานแล้ว ไม่มีที่อยู่นะรอบนึง
เล็กออยครับนิดเดียวพอเดียวครับ อกไก่นี่คืออกไก่เพียวล้วนๆไขมันศูนย์โปรตีนแน่นๆแคลอรี่แทบจะไม่มีหาซื้อยากมากครับตอนนี้หนำเลี๊ยบครับแกะเม็ดมาเรียบร้อย น้ำตาลเราไม่เน้นเยอะนะครับที่ว่าครึ่งช้อนชาพอเอาให้มันมีในการได้ตัดรสชาตินิดนึงน้ำมันหอยเข้าไปสักหน่อยน้ำมันหอยนี่ไม่มีน้ำมันเลยนะครับแฟตคือศูนย์นะมันจะได้มีความขลุกขลิกนิดนึงแน่ กินแล้วจะไม่แห้งจนเกินไปถ้าให้ดีก็อาจจะแบบซีอิ๊วขาวเกลือมีความนัวไม่งั้นมันจะเค็มแต่หนำเลี๊ยบอย่างเดียวพริกไทยโชยุญี่ปุ่น แต่นี่คือไฮไลท์ครับเบอร์ครับคุณผู้ชมครับ ดูครับว่าในตู้เย็นดีผมมีอะไรบ้างตอนที่ผมพยายามลดความอ้วนครับก็จะมีแต่ไวน์เบียร์น้ำหวานหมูมันไม่ใช่ครับตอนนี้ก็จะเป็นพวกผักผลไม้แต่หนึ่งอย่างที่ติดไว้ตลอดก็คือเนี่ยครับใครอยากจะแยกไข่ขาวกินเองก็แยกได้หรือว่าใครขี้เกียจแยกเขาก็มีแบบสำเร็จรูปเป็นเมนูพิเศษเพราะว่าพี่บอกว่ากินได้ตลอดเวลาแฟตศูนย์แคลอรี่ต่ำมาดูครับใส่เท่าที่ไหร่ก็ได้ที่เราอยากกินนะครับไข่ขาวครึ่งหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าครึ่งหนึ่งครับน้ำเปล่าใช้น้ำเย็นนะครับน้ำอุณหภูมิบ้านทั่วไปพอน้ำร้อนไปปั๊บไข่จะสุกทำให้มันไม่เข้ากันครับคนให้เข้ากันครับ เทคนิคก็คือครับใส่เข้าไปในไมโครเวฟนะครับแล้วพี่จะพยายามคนมันได้ทุกๆแบบอาจจะทุกๆ40วินาทีทุกนาทีคนให้มันเข้ากันน้ำเนี่ยคนเรื่อยๆนะครับทุก45วินาทีหรือ1นาทีจากที่น้ำมันเหลวเลยเนี่ยคนไปเรื่อยมันจะเริ่มเหนียวขึ้นหนืดขึ้นจนลักษณะมันเหมือนกับโจ๊กเลยถ้าเหมือนโจ๊กเมื่อไหร่คือหยุดครับผมเป็นคนคิดค้นมาเมื่อ7 ปีที่แล้วกับการเมากลับบ้านแล้วไม่รู้แดกอะไรตอนคืนไทยครับหลายคนกลัวจะคาวไม่คาวเลยนะครับบางทีพี่จะปรุงรสชาติด้วยการเอาโชยุใส่หน่อยหรือว่าซีอิ๊วขาวนะครับแต่เนื่องจากว่าหนำเลี๊ยบเนี่ยรสชาติค่อนข้างจะเค็มแล้วพี่ก็จะไม่เติมเค็มเข้าไปตัวโจ๊กเลยนี่ครับคุณผู้ชมครับโจ๊กไข่ขาวกินกับอกไก่ผัดหนำเลี๊ยบมันคือที่สุดของที่สุดเพราะว่าทั้ง2เมนูนี้แฟตคือศูนย์แคลอรี่โคตรต่ำนะครับโปรตีนสูงมากสามารถกินตอนดึกๆได้ไม่แน่นท้องเลยย่อยสบายหลับง่ายและไม่มีแคลอรี่เลยนะครับพี่ว่าดีไม่ดีถ้วยทั้งถ้วยอาจจะมีแคลอรี่ประมาณสัก50แคลอรี่น้อยเหี้ยครับแดกโค้กกระป๋องหนึ่งเนี่ยเท่ากับกินนี่3ถ้วยแต่ดูปริมาณของโปรตีนที่ได้ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับกินไม่ออกครับดูไม่ออกด้วยครับว่ามันคือโจ๊กไข่ขาว ดูเนื้อเนียนๆรู้เรื่องเมื่อกี้เรายอมรับว่าหนำเลี๊ยบมันรสชาติเค็มไปครับพอตัดกับโจ๊กไข่ขาวปุ๊บ พอดีเลยอ้าวลองดูครับเลิกคุยเรื่องแล้วครับแล้วมาลองแดกครับ
โอ้ยมือไม่ได้สั่นนะ อุ้ย
ไข่สั่นด้วย ร้อน
อืม
ฟินจัด
texture ต้องบอกนะว่าทำเสร็จแล้วต้องกินเลย ไม่งั้นถ้าเกิดว่าคุณทิ้งเอาไว้ตัวน้ำกับไข่มันจะแยกกัน
สองทุ่มกล้ามใหญ่เลย
กินแล้วเป็นแบบนี้
เนี่ย
นี่สูตรของพี่ภูมิพี่ภูมิพากินจริง
จริงเหรอ เดี๋ยวดูตอนนี้
ไม่ได้เข้าฟิตเนสแล้ว
ต้องหิว
อืม